จากจบคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ หลักๆก็จะมีหมูสามชั้นครับ กะปิ น้ำตาลมะพร้าว กระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูสวนครับ มาโขลกกันเลยครับ มีพริกขี้หนูสวนครับ แล้วตามด้วยกระเทียมไทยครับ เริ่มโขลกกันเลย โขลกให้ละเอียดนะครับ ระวังพริกกระเด็นเข้าตานะครับ ตอนนี้ พอละเอียดได้ที่แล้วนะครับ เราก็มาใส่กะปิอย่างดีเลยครับ เราใช้กะปิอย่างดีตาขุนนครนะครับ บอกเลยว่าหอมมากๆ รสชาติไม่เค็มเกินนะครับ แล้วก็เนื้อเนียนละเอียดครับ ทำกับข้าวอะไรก็อร่อย โขลกต่อไปเรื่อยๆนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ถึงกระจามกันเลยทีเดียวครับผม แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยได้เลย ว้าว เสร็จแล้วครับสำหรับกะปิที่จะเอาไปผัดนะครับ หอมมากๆเลย ขนาดยังไม่ผัดนะเนี่ย นำหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ มาใส่กระทะครับ แอดมินทอดไข่ไว้ยังไม่ได้ล้างกระทะก็เลยต่อเลยแล้วกัน ไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีน้ำมันจากหมูออกมาเล็กน้อยครับ ผัดไปเรื่อยๆเลยครับ ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับตอนนี้ เราก็จะเติมเกลือเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้หมูของเรามีรสชาตินิดนึง รวนต่อเลยครับ สังเกตนะครับว่าหมูจะเริ่มมีเหลืองนิดๆนะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยครับ หลังจากจบคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ หมูของเราเริ่มเหลืองหอมแล้วนะครับ แล้วเราก็จะนำกะปิที่ตำไว้นะครับมาใส่ครับ ตอนนี้เตรียมจมูกให้พร้อมเลยนะครับ บอกเลยว่าฉุนมากๆ กลิ่นหอมมากๆเลยครับ เติมน้ำเล็กน้อยครับ ถ้ามันแห้งเกินนะครับ เราสามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆเลยนะครับ มันจะทำให้หมูเรานุ่มด้วย แล้วเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวครับ
หมูผัดกะปิ
เติมน้ำนิดนึง ผัดต่อไปเลยครับ ตามมาที่ผงนัวครับ เพิ่มอรรถรสนิดนึง แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาครับ อันนี้เราจะใส่น้ำปลานิดเดียวนะครับ เพิ่มความหอมให้กับผัดกะปิของเรา เพราะจริงๆรสชาติของกะปินั้นจะออกเค็มนำอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วจ้า เราไปตักเสิร์ฟกันเลย น่ารับประทานมากๆเลยครับ โรยพริกแดงตกแต่งให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นครับ หอมมากๆเลย ยังไงไปลองทำทานกันดูนะครับ หลังจากจบคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ